สวัสดีครับ วันนี้มาดูงานเคลือบเซรามิกนะครับ ทางร้านเรามีเคลือบเซรามิก CRV นะครับ คันนี้ลูกค้าเคลือบเซรามิก 9H นะครับผม พร้อมกับติดฟิล์มภายในนะครับ ตอนนี้เพิ่งเสร็จสิ้นกระบวนการเคลือบเซรามิกนะครับผมเดี๋ยวเราจะ cleaning ทำความสะอาดจุดต่างๆ แล้วก็พร้อมส่งลูกค้าได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าคันนี้นะครับไม่ได้ปรับผิวส้มนะครับ แต่ว่าขัดลบรอย ทั้งคันทุกจุดนะครับ หลังคานะครับ แม้กระทั่งสปอยเลอร์หลัง ทุกส่วนที่เป็นสีรถเราขัดหมดนะครับ ดูครับเงามากฉ่ำ ไร้ริ้วรอยนะครับคันนี้ลบรอยทั้งคันหมดเลยนะครับผม สวยมากๆเลย ด้านหน้านี้คือเคลือบหมดเลยนะครับ piano black ทุกจุดเราเคลือบเซรามิกหมดเลยนะครับ เงาๆเลยฮะ ไฟหน้าก็เคลือบแล้วนะครับผมล้อแม็กเคลือบแล้ว เหลือแค่ทำความสะอาดพวกฝุ่นนิดหน่อยครับก็พร้อมส่งลูกค้าได้แล้ว อันนี้เป็น CRV นะครับ ป้ายแดงเลยนะครับ ลูกค้าเพิ่งซื้อ แล้วก็เข้ามา เคลือบเซรามิกกับเราทันทีเลยนะครับ นี่ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับผมคันนี้เป็น Mazda CX-30 นะครับผม ลูกค้าเคยเคลือบเซรามิกไปแล้ว แต่วันนี้เข้ามา recoat นะครับ ครบระยะก็เข้ามา recoat กันนะครับ คันนี้ไม่ได้ปรับผิวส้มเช่นกันครับ คันนี้ก็คือเคลือบเซรามิกอย่างเดียวนะครับ วันนี้เข้ามา recoat เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอส่งเช่นกันนะครับ ทำให้เหมือนวันแรกครับ ขัดหมดนะครับ ดูครับไม่มีรอย นะไม่มีรอยเลยนะครับ การ recoat ของเราขัดทุกคันนะครับ ไม่มีลงน้ำยาทรีทเมนต์อะไรต่างๆ นานานะครับ ไม่ต้องห่วงเลยลูกค้า เข้ามาเคลือบกับเรานะครับ เราดูแลจนจบนะครับ สองคันเลยนะครับผมคลิปนี้ วันนี้ก็จะมีงานประมาณนี้ครับ เรามีพ่นสนิมอีก แล้วก็มีล้างรถนิดหน่อยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะจบงานเคลือบเซรามิกกัน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้นะครับ ก็ยังไงใครสนใจ แบบไหนก็ทักทายเข้ามาครับ อยากได้ยังไงก็ติดต่อเข้ามา เดี๋ยวเราจัดให้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขออนุญาตส่งรถนะครับผม